สวัสดีค่ะ ทำบัญชีบริษัทจำกัดนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดู การลดทุนของบริษัท เมื่อคาบที่แล้วเรา ดูการเพิ่มทุนไปแล้วนะ วันนี้ดูการลดทุนต่อนะคะลดทุนของบริษัทจำกัด คาบหน้าจะต่อเรื่องสุดท้ายก็คือการซื้อ หุ้นทุนคืนมานะคะ อันนี้ดูก่อนนะการลดทุนของบริษัทตัวนี้ก็คือ เหตุผลที่บริษัทจะต้องมีการลดทุนก็เพราะว่าทุน หรือว่าเงินทุนในบริษัทมันมีมากเกินไปนะคะไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์ หรือบริษัทประสบภาวะขาดทุนจนไม่สามารถ ลบล้างผลขาดทุนได้ก็เลยต้องมีการลดจำนวนทุนบริษัทลงนะคะเพื่อคืนทุนให้กับผู้ถือหุ้น ในกรณีที่ทุนมากเกินไปหรือว่า ลดเพื่อลบล้างผลขาดทุนสะสมของบริษัท การบันทึกบัญชีการลดทุนก็มีอยู่2วิธีนะคะวิธีแรกก็คือเราลดทุนเพื่อคืนทุนให้แก่ ผู้ถือหุ้นเนื่องจาก มีเงินสดหมุนเวียนเกินความต้องการนะคะก็เลยต้องจ่ายเงินคืนให้กับผู้ถือหุ้นส่วนหนึ่ง วิธีการบันทึกบัญชีก็เดบิต ทุนเรือนหุ้น และเราต้องล้างทุนเรือนหุ้นออกทางฝั่งเดบิตปกติเราจะบันทึก การเพิ่มทุนอยู่ทางฝั่งเครดิตนะคะแต่พอเราลดทุนออกเราก็ต้อง มาล้างอยู่ทางฝั่งเดบิตนะคะส่วนฝั่งเครดิตก็จะล้างเป็นตัวเงินสดเพราะว่าเราต้องจ่ายเงินสดคืนให้กับผู้ถือหุ้นไปนะคะ มาดูตัวอย่างหน้า105นะคะตัวอย่าง 5.3 บริษัทโซดาจำกัดเขาจดทะเบียนทุนหุ้นสามัญไว้ 20,000 หุ้น หุ้นละ100 บาทบริษัทดำเนินงานมา2 ปีพบว่าบริษัทมีทุนมากเกินความจำเป็น จึงมีมติให้ลดทุนของบริษัทลง 20% นะคะโดยจ่ายเงินสดคืนทุนให้แก่ผู้ถือหุ้น การบันทึกบัญชีก็บันทึกเป็นเดบิตทุนเรือนหุ้น 400,000 แล้วก็เครดิตเงินสด 400,000 นี้เอามาจากไหนก็เอามาจาก 20,000 ตัวนี้ที่เราจด ทะเบียนไว้ครั้งแรกนะคะแล้วไปคูณกับราคามูลค่า แล้วก็เอามาคูณกับ มติที่เขา ต้องการให้ลดทุนลง 20% นะคะ ก็คำนวณออกมาแล้วก็ได้ 400,000 บาท ต่อไปเราไปดูวิธีการลดทุนเพื่อลบล้างผลขาดทุนบ้างนะคะตัวนี้เหตุผลก็คือบริษัทประสบผลขาดทุนมาตลอดทำให้บัญชีกำไรสะสมแสดงยอดทางฝั่งเดบิต เป็นขาดทุนสะสม เป็นจำนวนมากนะคะถึงแม้ว่าบางปีบริษัทเขาจะมีผลกำไรแต่ว่าก็ไม่สามารถลบล้างผลขาดทุนได้หมด ทำให้การจ่ายเงินปันผลเนี่ย จ่ายไม่ได้นะคะชื่อเสียงของบริษัทก็จะเสียหายก็เลยต้องมีการแก้ไขโดยการลดทุนเพื่อลบล้างผลขาดทุนออก ไปบ้างนะคะ หรือว่าออกไปทั้งหมดก็แล้วแต่วิธีการนะคะซึ่งมันจะมีวิธีการอยู่2 ขั้นตอนนะคะตอนแรกเราก็จะต้องยกเลิกทุนเก่าทั้งหมด แล้วก็บันทึกทุนใหม่ ต่างทางด้านเครดิตจะเป็นกำไรสะสมนะคะ